วัดศรีดารามนะคะอำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้น้องแพนก็ได้มา ขอพรขอโชคกับปู่ศรีสุทโธนะคะ น้องแพนก็ ได้จับปิงปองได้ 073 นะคะ แล้วก็ 00 นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 67 นี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าน้องแพนก็ ลองขอปู่ให้นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะเดี๋ยวน้องแพนก็จะพาทัวร์ดูว่ามีที่ให้ไหว้กี่ที่นะคะ ก็จะมีให้เราได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ กับปู่ศรีสุทโธแล้วก็แม่ย่าศรีสุดาจันทร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตำหนักพ่อปู่ศรีสุทโธนคราชนะคะ น้องแพนก็ได้พาเข้าไปกราบไหว้นะคะ ขอพร ขอโชคแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะ ย่าศรีดาจันทร์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอพรไปด้วยกันนะคะ ขอโชคไปด้วยกัน สาธุรวยๆปังๆนะคะ ในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ 67 นี้ ใครที่เข้ามาก็ขอพรไปเลยนะคะ อยากได้อะไรก็ขอท่านย่าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นย่าศรีดาจันทร์ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น คำบูชานะคะของย่านะคะ นี่ก็จะเป็น ชุด ถวายย่านะคะ ใครที่เข้ามา บนขอพรได้ก็ได้นำชุดมาถวายท่านย่านะคะ ถวายท่านย่า แล้วก็มีที่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปู่องค์ดำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นปู่องค์ดำนะคะ นาคราชนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอพรกับปู่ได้นะคะ นี่ค่ะ ดูว่าเห็นเป็นตัวไหนก็ดูเอานะคะ ขอพรกับปู่นะคะ วัดศรีดารามก็จะมีให้เราได้กราบไหว้ ขอพรก็มีหลายสถานที่นะคะ ใครอยากจะมาเที่ยวทำบุญก็เชิญมาได้นะคะ อยู่ที่อำเภอทุ่งฝนค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษีแล้ว ศาลปู่ฤาษีนะคะ ใครที่เข้ามาก็จะมากราบไหว้ขอพร แล้วก็มายกก้อนหินนะคะ ยกก้อนหิน ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น องค์ปู่องค์ย่านะคะ นี่ค่ะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ นี่ก็จะเป็นองค์ย่า องค์ปู่นะคะ นี่จะเป็นองค์ปู่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น องค์ย่านะคะ สีขาว แล้วก็พระแม่ธรณีนะคะ ใครที่อยากขอพรกับพระแม่ธรณีก็ ขอพรไปด้วยกันนะคะ ขอพรได้นะคะ น้องแพนก็ให้FC นะคะได้ ขอพรขอโชคกับแม่ไปด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นองค์ปู่นะคะ องค์ปู่องค์ย่าก็จะคู่กันค่ะ คู่กันทั้งสองเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ย่าตะเคียนนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นย่าตะเคียน ย่าตะเคียนนะคะ ขอพรไปด้วยกันนะคะ ย่าตะเคียน นี่ค่ะ นึกว่าใครมากับใคร มาคนเดียวขายลอตเตอรี่
นี่มันเป็นรูปปั้นเราไปใส่ได้
อันนี้ใครครับ อันนี้ใครครับเนี่ยหวัดดีหน่อยครับอุ้ยจำกันไม่ได้เลยอ่ะ
ครับเลย อันนี้ชื่อใคร
จำกันไม่ได้เลย
เอา ช้างน้อย
จำกันไม่ได้เลยคือเอาลำกองไปให้จำไม่ได้เลยเหรอ
ช้างขอขี่อะไรน่ะ
มากับไพหวานไง ท่านมากับแม่บ่แม่กับแม่
อ้าว ช้างไปเลย
อ๋อ
มาเป็นยิ่งกับมาเป็นยิ่ง
นี่นะคะ ใครที่อยากจะมากราบไหว้ขอพรก็เชิญได้นะคะ นี่ก็จะเป็น แม่ตะเคียนนะคะ แม่ตะเคียนทอง นั่นใครอ่ะ
นั่นใครอ่ะ นั่นใครอะคะ
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น องค์ เก้าเศียรนะคะ ฝั่งด้านนี้นี่ค่ะ ฝั่งด้านนู้นค่ะจะเป็นเก้าเศียรนะคะ องค์ปู่เก้าเศียรค่ะ ลำตัวก็จะ ยาวมากค่ะ ก็จะอยู่ที่ นี่ค่ะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวทำบุญก็เชิญแวะได้นะคะ อยู่ที่วัดศรีดารามค่ะ อำเภอ ทุ่งฝนค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็มีให้กราบไหว้หลายสถานที่ค่ะ ปลาก็เยอะค่ะ มีทั้งทำบุญนะคะทำบุญปล่อย สัตว์ก็มีให้เราได้ปล่อยนะคะ ก็ยัง จะมีทำบุญหลายอย่างนะคะ ครบเลยค่ะ ครบชุดเลย นี่นะคะ จำกันไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นที่ ปล่อยปลานะคะนี่ ฝั่งด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆปล่อยปลากันเยอะเลย นี่เยอะมากค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะทำบุญเยอะนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงน้องแพนก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับที่มา เข้ามาชมและฟังนะคะ ขอให้ FC รวยๆปังๆไปด้วยกันค่ะ สาธุ